วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
สวัสดีครับ เรายังอยู่ที่ Expo นะครับ แล้วก็ผมก็จะเช็คดู Neta V2 นะครับ อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ผมก็เห็นคนไทยใช้ Neta เยอะนะ ผมก็อยากจะรู้ว่าทำไมเขาอยากจะซื้อ Neta อันนี้มันราคา 400,000 กว่านะครับ บาทนะ ก็โอเค ถ้าเทียบกับ Neta X นะ Neta V นี่มันก็จะเล็กกว่า ทุกอย่างมันจะเล็กกว่า มันจะ basic ลงไปนิดหน่อยตั้งหลายอย่างนะครับ นี่เปิดยังไงเนี่ย ไม่รู้นะ โอเค ข้างหน้านี่ก็ ดูโอเค แต่ว่ามันไม่เป็นปรับไฟฟ้านะครับ เป็นปรับธรรมดานะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าทุกอย่างมันแคบลงนะครับ รถมันก็ไม่ค่อยใหญ่นะครับ มีที่ ไม่รู้มันชาร์จมือถือได้ไหมครับ มี USB A ไม่มี USB C นะครับ มี 12 โวลต์นี่นะครับ จอเป็น vertical screen นะครับ 30 องศานอนฮ้อนขนาดเลยโอ้ยโอเคฮะมันมี โอเค แล้วก็มี ที่ไว้ของอะไร โอ้โหแคบแล้วเนี่ย อันนี้แคบแล้วเนี่ย <laughs> ฮะ ถ้าจำเป็นต้องซื้อรถ ที่ราคาสัก400,000ก็ต้องเป็น อย่างนี้ อ๋อ มันมีจอข้างหน้านั่นนะโอ้ว้าว โอเค เช็คดูนะ มันมีที่เยอะไหมเนี่ย สัก 3 นิ้วมั้ง ก็บอกข้างหลังนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ มันมี 3 ที่นั่งแต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันนั่งได้ 3 คนไหมเนี่ย มันรู้สึกแคบนะครับ มี USB A 1 อันนะครับ คุณต้องแย่งกันนะใครจะชาร์จนะครับ ก็ใช้ได้มั้งเนี่ย อย่างนี้นะครับ เบาะนี่มันแบนหน่อย อันนี้อู้ผม 173เซนติเมตร นั่งได้แต่ว่ารู้สึกว่าผมนี่มันไป โดน เพดานนะครับ ครั้งนี้นะเป็นยังไงเนี่ย ก็โอเค แต่ว่าจะนั่งกัน3คนนี่อึดอัดมากเลยครับ ที่ไว้ของข้างหลังนะ ก็ดีว่ามันมีที่ไว้ของเยอะ ถ้าเทียบกับแมวนี่ ในตอนนี้มีที่มากกว่าแมวนะครับ กว้างนี้แล้วก็โอ้เราเปิดนี่แล้วก็เอาของไว้ได้อีกนิดหน่อยนะครับ ว้าวฮะ ฮะ ดีมากนะครับ Neta V2 โอเค ตอนนี้ผมก็เริ่มเข้าใจแล้วทำไมคนไทยเขาชอบ Neta เพราะว่ามันไม่ค่อยแพงแล้วมันก็ยัง work โอเค ถ้าจะซื้อรถที่มันราคาสัก 400,000 กว่านะครับ แล้วก็ต้องเลือกระหว่าง Neta กับ ที่โน่นมีวูลิง ผมเลยลองวูลิงแล้ว ผมว่าผมจะเลือก Neta นะครับ มันอาจจะช่วงล่างอาจจะไม่ค่อยดี มันอาจจะมีแรงน้อย แต่ว่า รู้สึกว่ามันได้อย่างอื่นที่มันดีกว่าที่มันสำคัญกว่านะครับ ถ้าคุณจะขับในเมืองนะครับ <laughs> โอเค นั่น มี follower เยอะนะครับ <laughs> โอเค นั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะก็หอกระบะกันใหม่ สวัสดีครับ